สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กเก่งและดีทั่วโลกทุกๆคนกลับมาพบกับช่วง Happy เวทีธรรมช่วงเวลาที่มีธรรมะดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินคำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นใช่ไหมคะวันนี้กีวี่ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของคำคำนี้มาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสให้กับพระภิกษุทั้งหลายฟังเนื่องจากพระภิกษุทั้งหลายต่างพากันปรับทุกข์ว่า จะทำอย่างไรให้พระเทวทัตเลิกจองเวรกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียทีเพราะในขณะนั้นประชาชนทั้งหลายต่างพากันสาปแช่งพระเทวทัตอยู่ พระองค์จึงตรัสว่า พระเทวทัตไม่ได้จองเวรกับพระองค์ในเฉพาะชาตินี้เท่านั้น แรงพยาบาทของพระเทวทัตมีมาตั้งแต่ในอดีตหลายภพหลายชาติแล้วจากนั้นพระองค์จึงตรัสเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งอดีตกาลณป่าใหญ่ใกล้นครพาราณสีมีกวางหนุ่มตัวหนึ่งเป็นกวางที่เฉลียวฉลาดท่าทางปราดเปรียวทะมัดทะแมงมันระมัดระวังตัวอย่างดีตลอดมาจึงรอดพ้นจากการถูกตามล่าของนายพรานทั้งหลายได้ ครั้นถึงต้นฤดูฝนกวางนั้นก็ออกมาหาผลมะรื่นกินแต่เนื่องจากพื้นดินเปียกชื้นที่แห่งนั้นจึงปรากฏรอยเท้าของกวางอย่างชัดเจน ในครั้งนั้นมีนายพรานป่าล่าสัตว์คนหนึ่งเห็นรอยเท้าของกวางก็รู้ทันทีว่าในวันรุ่งขึ้นกวางจะต้องมากินผลมะรื่นอีกแน่จึงได้ทำอาวุธเช่นหอกเอาไว้และมารออยู่ที่ต้นไม้ตั้งแต่เช้ามืดจนฟ้าสางก็เห็นกวางเดินเข้ามาใกล้ กวางหนุ่มเป็นกวางที่ไม่ประมาทฉลาดรอบคอบจึงไม่รีบเดินเข้าไปที่ต้นไม้รื่น เฝ้ามองสังเกตดูอยู่ห่างๆก่อนเพื่อดูว่าที่ต้นไม้รื่นมีอันตรายหรือไม่และแล้วก็พบสิ่งผิดปกติบนต้นไม้จึงเฝ้าสังเกตดูอยู่ห่างๆ นายพรานเห็นกวางไม่เดินเข้ามาใกล้สักทีจึงโยนลูกมะรื่นไปที่ด้านหน้าของกวางเพื่อล่อให้กวางเดินเข้ามาใกล้พอที่จะพุ่งเหาะออกไปได้กวางมองเห็นผลมะรื่นตกลงมาอยู่ที่หน้าตนจึงคิดว่าธรรมดาผลไม้ถ้าตกลงมาเองจะต้องตกลงมาตรงๆเหมือนคนเขย่าของให้ตกลงมา แต่ทำไมผลมะรื่นกลับกลิ้งมาหาเราได้สงสัยจะต้องมีนายพรานซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้แน่ๆและแล้วกวางก็มองเห็นนายพรานซุ่มตัวอยู่ที่ต้นไม้ ด้วยความฉลาดของกวางจึงแซงพูดว่า เจ้าลูกมะรื่น เมื่อก่อนเจ้าเคยตกลงมาตรงๆ แต่เดี๋ยวนี้เจ้ามันผิดธรรมชาติเสียแล้ว กลิ้งมาหาเราได้ ไม่ว่าเจ้าจะล่อเราด้วยอุบายใด เราก็รู้อุบายนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปหาไม้มะรื่นต้นอื่นกิน ผลของเจ้าเราไม่ชอบใจแล้ว ฝ่ายนายพรานได้ยินดังนั้นจึงแค้นใจที่อุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยนั่งทำอาวุธ และรอคอยจนเมื่อย ซ้ำยังถูกกวางพูดจากระทบกระเทียบอีก จึงพุ่งหอกออกไปจนสุดแรงเกิด แต่หอกนั้นก็ไปไม่ถึงตัวกวางเพราะอยู่ไกลเกินไป เพื่อนๆคะ ความพยาบาทจองเวรนั้นทำให้เรามีแต่ความทุกข์ หาความสุขความสบายใจไม่ได้เลย ใครที่โกรธกันก็ยังไม่สายนะคะ หันมาคืนดีกันดีกว่า แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว กีวี่ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ